สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มากับคัตเตอร์ มาไม่เสียเวลาเปิดดูกันเลยดีกว่า มีอะไร กล่องแบบนี้ฮะ
ใช้คัตเตอร์ก็สะดวกดีฮะ ทำไม มันมีอะไรแปลกๆมาในนี้ด้วย
โอ้ โอ้โห กาวฮะ โดนกาว กล่องขาดเลย กล่องสีขาวก็คือ Xtep นั่นเอง Xtep นะครับ อ่า มันคือ เสื้อกับกางเกงนั่นเอง อะไรเอ่ย ว้าว เว ออกจะแนวมังกรมังกรนะฮะ เท่ดี นี่อะไร ลองดูครับ ลองดู เสื้อกางเกงของ Step Xtep เป็นไง ยาง มีกระเป๋าด้วยนะฮะ มีกระเป๋าหลัง ยาวประมาณ สอง นิ้ว ดูตัวใหญ่จัง นะ มีซับในไหม มีซับในกางเกงในด้วย อ่ะ มาดูกล่องดีกว่า เพื่อนเพื่อนต้องอยากดูกล่องมากกว่าเสื้อกางเกง มันคือ สองพัน เค เอ็ม นะครับ สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ นะ เขารีวิวกันไปหมดแล้ว ไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็ตามปกติของผมคือใส่ไซส์ดู อี ยู เท่ากับรองเท้าทั่วไปนะฮะ เท่า Nike Adidas ถ้าเป็น Nike เนี่ยจะสั้นกว่า Xtep ประมาณ สาม มิลนะครับ ถ้าเป็น Adidas เนี่ยในไซส์ ยู เอส เอ๊ะในไซส์ อี ยู เนี่ยจะใกล้เคียงกันมากๆนะ ปัญหาของรองเท้าจีนผมเพิ่งจะสังเกตที่บางท่านบอกว่าให้ลดไซส์เพิ่มไซส์อะไรกันวุ่นวายเนี่ยไซส์มันจะวุ่นวายอยู่แถวแถว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบเอ็ด ปกติมันคือรองเท้าไซส์เจ็ด เอ๊ะไซส์แปดนะฮะ เอ๊ะไม่ใช่สิไซส์เจ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ด คือไซส์เจ็ด เจ็ดครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ สี่สิบสองเนี่ยจริงๆต้องเป็นไซส์แปดแต่ของรองเท้าจีนทั้งหลายเนี่ย สี่สิบสอง มันดันไปเท่ากับเบอร์เก้านะครับ ซึ่งในรองเท้า ทั่วไปเนี่ยต้องเป็น สี่สิบสองจุดห้า หรือ สี่สิบสาม นะ มันก็เลยจะงงๆกันหน่อย สี่สิบสอง เนี่ยของจีนจะเท่ากับเบอร์เก้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สี่สิบสาม จะเท่ากับเก้าครึ่ง นะ ก็จะงงๆกันนิดนึง แต่บางท่านก็ใส่ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วก็ ใส่เก้าครึ่งก็ก็ใส่ได้นะครับ มันเป็นความชอบของแต่ละคนด้วยไม่เหมือนกันจริงๆนะ สุดท้ายมันก็แล้วแต่จริตนะ ก็ต้องลองกันเอาเองนะ ผมก็บอกได้แต่เป็นเพียงแนวทางเฉยๆ นะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่า สองพัน เค เอ็ม สี Horizon นะฮะ Horizon คือแบบประมาณว่าภาพลวงตา ภาพ หลอน ภาพมายาอะไรอย่างงี้ คือเขาไล่สีนิดนึงนะครับ ไล่สีสวยนะ สวยงามเลยทีเดียว ไม่ได้เป็นสีเหลือบนะฮะพ่นให้เหลือบเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นสีเหลือบแต่อย่างใดนะฮะพ่นไล่สีเฉดมา คนชอบดำๆน่าจะชอบ นะ อ่ะ ดูกัน รองเท้ายังเหมือน รุ่นหนึ่งอยู่คือเฟล็กได้เยอะนะครับ เป็นรองเท้าที่นุ่มนวลนะ เขารุ่นนี้เขามีถาดพลาสติก ถาด ที พี ยู นะครับ เป็นแผ่น กลางเท้านะตรงประมาณนี้แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็มีปีกมาอุ้มขึ้นมาสองข้างนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นชิ้นเดียวกันนะช่วยประคองเท้า นะเพิ่มความมั่นคงมากกว่ารุ่นเดิมนิดนึง นะครับ รุ่นเดิมอ่ะมาดูรุ่นเดิมด้วย นี่ สองพัน เค เอ็ม เวอร์ชันหนึ่งและสอง นะต่างกัน รุ่นสองรุ่นหนึ่งเว้าเยอะกว่านะครับ รุ่นสองเว้าน้อยลงพื้นทรงเดิมเหมือนเดิมนะ ความเต็มของแผ่นเหมือนเดิมนะครับอ่ะลองวัด ความใหญ่โต หน้าเท้าใหญ่ขึ้นนะหน้าเท้าตรงนี้กว้างขึ้นข้างละสองมิลลิเมตรนะโดยประมาณ กลางเท้าหายกลางเท้า กลางเท้าก็ไล่เลี่ยกันนะครับ กลางเท้าไล่เลี่ยกัน เออเวอร์ชั่นสองแอบแคบกว่านิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นะจะเห็นว่าแคบกว่านิดนึง ผ้าดู โปร่งขึ้นนะครับ ผ้าโปร่งขึ้นแล้วก็ ย้าย overlay ที่เอาไปซ่อนไว้ข้างในเอามาไว้ข้างนอกนะกันชนก็จะ วุ่นวายกับนิ้วเท้าเราน้อยลงเชือก คล้ายเดิมนะเชือกคล้ายเดิม ด้านใน เปลี่ยนจาก insole เปลี่ยนไหม soft pad foam เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็น soft pad light plus นะ ถ้าพูดกันจริงๆผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ ไม่คล้ายนะครับอันนี้เหมือนรองเท้าซิ่งมากกว่า อันนี้จะออก หนากว่านุ่มกว่านะแล้วก็หนักกว่า insole อันใหม่เบากว่าชัดเจนนะอันนี้ตอนนี้เหมือนจะเป็น insole มาตรฐานของ Step ไปแล้วของ Xtep ไปแล้วนะครับคือ Soft Pad Light Soft Pad Light Plus เนี่ยเหมือนกันนะอันนี้ Soft Pad Foam หนากว่านุ่มกว่าชัดเจนนะที่บางท่านบอกว่าใช้รุ่นหนึ่งแล้วพอเปลี่ยน insole เนี่ยรองเท้าเปลี่ยนอารมณ์ก็คือความนุ่มจะน้อยลงแล้วก็มีความซิ่งมากขึ้นรุ่นหนึ่งมีข้อดีคือรองเท้าเบานะเดี๋ยวช่างลองชั่งรุ่นหนึ่งดูอีกทีหนึ่งไม่มี insole นะครับ ชั่งแบบไม่มี insole ก่อน อ่ะ สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมนะในไซส์สี่สิบห้า insole หนัก สามสิบแปดกรัมนะ เบานะ อันนี้เวอร์ชั่นสอง สองร้อยหกสิบเอ็ดกรัมนะรองเท้า หนักขึ้นถึง สามสิบกรัม แต่ insole เขา แค่สิบเจ็ดกรัมนะน้ำหนักรวม insole เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับในขณะที่เวอร์ชั่นหนึ่ง รวม insole แล้ว สองร้อยหกสิบแปดถือว่าเท่ากันละกันนะเอ๊ะเท่าไหม ไม่เท่านะฮะเอ่อเวอร์ชั่นใหม่หนักกว่าสิบกรัมนะครับ โฟมอ่ะบีบโฟมให้ดู นุ่มใกล้เคียงเดิม นะไม่แตกต่าง เอากันจริงๆเลยนะนุ่มไม่แตกต่าง ชึบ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  นะครับ ยังได้ความนุ่มนวลแบบเดิมแน่นอนแต่น้ำหนักตัวมากขึ้นนิดนึงก็น่าจะมาจากถาด ที พี ยู อันนี้นะเพราะว่ารุ่นเก่ามีแค่เป็นแผ่นอยู่ตรงกลางแค่ตรงประมาณบริเวณนี้นะฮะแต่รุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือมีถาดขึ้นมาก็จะหนักขึ้นหน่อยวัสดุ ดูจริงๆมันดูน่าจะเบาขึ้นนะ ทำไมหนักขึ้นก็ไม่ทราบ เอ่อ ลิ้นนะครับ บุนุ่มมาไม่หนามากนะ ไม่อึดอัดแน่ๆ การระบายอากาศน่าจะดีพอสมควร upper มองค่อนข้างทะลุนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้บุในมานะครับ เปลือยมาเลย ความหนา ความหนาผมว่ามันนั่นไง ที่รองเท้าหนักขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ รองเท้ามี stack height ที่หนาขึ้นนะฮะอ่ะดูเทียบกัน stack height หนาขึ้น ค่อนข้างชัดเจนนะ อย่างน้อย สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้า ด้านท้าย ด้านท้ายไม่ต่างนะ ด้านท้ายคู่นี้ประมาณนี้นะคู่นี้ประมาณนี้นะ น่าจะ drop น้อยลงนะครับ ก็สำหรับคนหัดวิ่งน่าจะวิ่งง่ายขึ้นนะ สบายขึ้น ไม่รู้สึกหน้าทิ่มหน้าเทกันเกินไปอ่ะ งอให้ดู ด้านท้าย ด้านส้นนะฮะ ส้นกับท้ายเนี่ยจะแข็งขึ้น คนที่ลงส้นน่าจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นมากอีก อันเก่าใช้ความแข็งของ upper นะครับ ถ้วยเขาแข็งกว่า แล้วก็ปีก มีปีกบริเวณนี้มากกว่านะ ช่วยรองรับ แต่อันรุ่นใหม่เนี่ยใช้ถาด ที พี ยู เป็นปีกงอกขึ้นมาทั้งสองด้านในนอก ความ flex คู่นี้ flex นุ่มกว่านะงอได้มากกว่า อันนี้งอคนละที่กันนะ คู่นี้งอยากกว่านิดนึง รองเท้าหนาขึ้น ล็อกเท้า ล็อกเท้านะครับ คู่เดิมเป็นก้อนฟองน้ำ อันนี้ก็เป็นก้อนฟองน้ำเหมือนเดิม ไม่มี gusset tongue นะ ไม่มีรู runner loop นะก็เป็นรองเท้าสบายๆสำหรับการเดิน การวิ่งเบาๆ jog นะ แต่จริงๆ รุ่นเก่าเนี่ยมีหลายท่านนะ เอาไปวิ่งเปลี่ยน insole แล้ววิ่งเร็วๆกันนะ เพราะว่า insole ติดตัวเนี่ยค่อนข้างหนาหนักไปนิดนึง เขาเอาไปเปลี่ยน insole แล้วเป็นรองเท้า daily วิ่งเร็วได้พอสมควรนะ เพราะน้ำหนักค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวลองไปวิ่งกันแล้วจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับ Step Xtep สองพัน เค เอ็ม สองจุดศูนย์ นะฮะ เอาโซทนทานแน่นอนนะ ตามชื่อเขา สองพัน กิโล โอเคครับ สวยงาม สวยงาม ไซส์อ่ะลืม ลืมนิดนึง ไซส์เท่าเดิมนะ ไม่แตกต่างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะ เป็นกำลังใจกัน Subscribe Like Share Follow กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ